แท้
ของแท้
หายากเด้นี่นะ บ่ได้มีเลย พอร่ำพอดีนะ อีหลี
มีคนมี
บ่มี มาดาวนะ
มาดาว
เงินบ้านเฮาก็ 120,000 แต่เพิ่นเอาหลายเพิ่นลดให้ 110,000 ประมาณนี้ เอา พี่น้องเอ้ย หลายกะด้อกะเดี้ย เออ เพิ่นบ่เอา บ่ฮับขายนะ บ่เกิบมือสอง
ซื้อมัดเลยบ่ มัดเลย เฮ็ดหัวกองอยู่นี่เลย
โซ่ เอา เฮ็ดมา มาเลย 8,000 กีบอีก พี่น้อง โอ้ยเนาะ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 20 11 12
ได้สิ้นนี่ได้บ่ซื้อให้เขานุ่งบ่ ตัวนี้ถืกกว่ามัดหนึ่ง มันมี 10 ผืน มีแต่ 210,000 ค่าส่งค่าย่อย 250,000 จักครอบครัว 36 บ่
โดย
แม่น ใหม่แท้ใหม่ว่าเนาะ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ
มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
และก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ของบ่าวเตียงทองนำเด้อครับผมนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางนอกและก็ในต่างประเทศนำนะครับ พี่น้องครับ และกราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ช่องนี้นำนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนำเด้อครับผมนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็ขออนุญาตบ่าวเตียงและก็ FC บ่าวเตียงนำคือเก่าครับพี่น้องครับ ขอนำเอาคลิปบ่าวเตียงมารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ กะหลังจากที่บ่าวเตียงนะครับเพิ่นไปซอยเหลือพี่น้องประสบไฟไหม้หมู่บ้านนะครับพี่น้องครับ บ่าวเตียงได้เอาเครื่องเอาของไปแจกให้พี่น้องนะครับ ได้อยู่ได้กินแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วก็บ่าวเตียงนะครับเพิ่นครับ บ่าวเตียงเพิ่นได้เดินทางลงมานะครับ ตั้งแต่คืนนั้นเลยพี่น้องครับ แล้วก็ได้มาซื้อของ ได้มาซื้อผ้าห่มมุ้งหมอนคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็สิกลับขึ้นไปคือเก่าเลยพี่น้องครับ กลับขึ้นไปแจกให้พี่น้องคือเก่านะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็บ่าวเตียงเพิ่นเตรียมเครื่องเตรียมของไปซื้อผ้าห่มมุ้งหมอนนะครับ สิขึ้นไปแจกให้พี่น้องผู้ประสบภัยไหม้หมู่บ้านคือเก่าครับพี่น้องครับ รอบ 2 พี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องบอกว่า โอ้ บ่าวเตียงนี่เนาะพี่น้องเนาะ กับทีมงานบ่าวเตียงนะครับ บ่าวเตียงกับทีมงานบ่าวเตียงสายบุญนี่ครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าลุยแฮงพี่น้อง สายลุยอีหลีครับพี่น้องครับ นะครับ
เอาหลาย ຫຼຸດຢູ່ບໍ່?
ขนาดเส้นทางยากเด้พี่น้องครับ นะครับ ตอนแรกคิดว่าบ่าวเตียงคิดไว้ว่าเพิ่นน่ะสิขึ้นไปแจกข้าวแจกของ แล้วกะสินอนอยู่ในหมู่บ้านนั่นเลยครับพี่น้องครับ นะครับ หมู่บ้านไฟไหม้นั่นแหละพี่น้องครับ ว่าสินอนอยู่หั่นเลย แต่ทีนี้มันนอนบ่ได้ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็เลยกลับลงมาคือเก่า กลับลงมา ต้องมาซื้อข้าวซื้อของ ซื้อผ้าห่มมุ้งหมอน ซื้ออิหยังสารพัด สิกลับขึ้นไปอีกพี่น้องครับ นะครับ สิกลับขึ้นไปแจกอีกรอบที่ 2 คือเก่านะครับพี่น้องครับ นะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห บ่าวเตียงนี่สุดยอด สายลุยอีหลีครับพี่น้องครับ นะครับ สายบุญนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ นะครับ
สาดก็ได้
กะ
เอาสาดผืนละหก
ผมมีคลิปบ่าวเตียงมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ กะกราบขออนุญาตนะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวเตียงแล้ว ในช่องบ่าวเตียงแล้วกะ ผมก็ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับ กะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กะผมสิเอามารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เผื่อว่าผู้ใดบ่ทันเห็น บ่ทันได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ กะขออนุญาตบ่าวเตียงนะครับ FC บ่าวเตียงนำนะครับ นะครับ กะถ้าหากว่าผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ กะฝากพี่น้องนะครับ กดซับสไครบ์หรือกดคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับ นะครับ กะขอให้พี่น้อง FC สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้ FC บ่าวเตียงนะครับ นะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ ผมกะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงทอง ให้ทีมงานบ่าวเตียงนะครับ กลับขึ้นไปซอยเหลือรอบนี้ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยให้ถึงจุดหมายนะครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ก็เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นคือเก่านะครับพี่น้องครับ เอาละพี่น้องครับ เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กะไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดคอมเมนต์ให้กำลังใจนำครับพี่น้องครับ นะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆ กันครับ
มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะ โธ่
เอาเด้อ กินส้ม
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 กินส้มแบบใดน่ะน้อง อ๋อ เห็นแล้วเฮ้ย ม้าดาวของแท้
ของแท้
หายากเด้นี่น่ะ บ่ได้มีได พอดำพอดีนะ อีหลี บ่มี ม้าดาวนะ
ม้าดาว
คือบ่เคยเห็น
สิ้นก็มีเนาะ คักแท้นี่
เอา พี่น้องเอ้ย อัน ลากันแล้วกินนี่
ลากันไม่เห็น
อ้ายอยากได้สาด ผืนเท่าไหร่ล่ะ
ผืนหนึ่ง 70 กับ 60 พัน แบบนี้ 70
ต่างกันแบบใด
60
มุ้งเด้
มุ้งมี 6 ฟุต แล้วก็ 9 ฟุต 12 ฟุต
6 ฟุตเท่าไหร่
6 ฟุต 85
ผ้าห่มได้ซั่น
ผ้าห่มทางหน้า
บ่ มันมีจักแบบ
แบบนี้มีบ่
มันมีแบบนี้แล้วก็แบบ
เท่าไหร่นี่
120,000
อันนั้นเด้
85
ไปเลย ไป ได้แล้วบ่ เอาเจ้ายัง เอาเสื้อบ่
เอาลายหลุดอยู่บ่ หลุดอยู่
ลายเท่าไหร่ เราสิถาม
ประมาณสองผืนนะ <laughs> ลายเติบอยู่เด้ฮะ
260,000
แล้วก็พี่น้องเนาะ จักเฮาสิแนวใด หมอนได้ซั่นล่ะ บ่แบบ บ่
25
มาอันศพหนึ่งบ่ หรือว่าหน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง 25,000
เอาเป็นแพ็ค แพ็คหนึ่ง 90 พัน
เอาสาดก็ได้ เอาสาดผืนละ 60,000 นะ
เอาจักผืน
36 ผืน
36 ผืน
แม่น
พออยู่บ่ พอ
เออ ลดให้อ้ายเด้อ
ลดให้ผืนหนึ่ง 53 ก็ได้
โอเค แล้วก็หาสาดมาก่อน
คนละรุ่นละเติบเลยเนาะ
เออ จดบิลให้อ้ายนะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเอ้ย กำลังนับสาดบาดนี้ เอาสาดไปแบ่งให้เพิ่น ครั้งแรกว่าสิเอามุ้งกับสาด แต่ว่ามันก็จักหนาวแน่ทางนั้นเนาะ แม่น ก็จะเอาผ้าห่มแน่
โดย คืนนี้ก็
โอ้ย จักสิอยากเอาอันใดอันเดียว ให้เพิ่นไล่เบิ่งเงินก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเงินเบิ่งคำก่อน โอ้ยเนาะ
เราไปหาก็ได้
มุ้ง ผ้าห่ม ผืนละ200 บาท พี่น้องเนาะ ผืนละ200 บาท มีเงินบ้านเฮาก็120,000แต่เพิ่นเอาหลายเพิ่นลดให้110,000ประมาณนี้ เอาพี่น้องเอ้ย
รถมาเบิ่งเลยบ่
ฮะ เดี๋ยวเอารถมาก็ได้เบิ่งเงินเบิ่งคำกัน ไล่เบิ่งเงินเบิ่งคำอะไรก็ เมื่อวานนี้เอา ข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยกินเนื้อยากเนาะ ไปซอยเพิ่นมาม่าปลากระป๋องมื้อนี้เอาเครื่องนอนมื้อนี้ เพิ่นว่าแต่ที่จริงเพิ่นอยากได้สังกะสีมันจำเป็นแต่ว่ามันคือสิบ่ไหวแล้วสังกะสีเบิดบ้าน เนาะเราต้องว่ากันใหม่นะ ทางก็โหดคือเก่าพี่น้องจักสิแนวใด ไปเบิ่งนำกัน
ไม่มีจ้ะ
เท่าไหร่คะ
5,868,000
ฮะ
5,800,000
5,868,000ก็ไปเถิดยังบ่ไปอยู่อันนั้นน่ะก็ได้ อันมาบัดนี้เฮา มาเว้ากันอีกหน่อยหนึงบาดนี้ มุ้ง มันมี มันจักราคา
มีราคา85แล้วก็110,000แล้วก็160,000
5 ฟุตได้เท่าไหร่
บ่มี
บ่มี
แม่น
8 ฟุตน่ะลดได้เท่าไหร่
8 ฟุตบ่มี
เอ้ยบ่แม่นอัน
6
6 ฟุตน่ะลดได้เท่าไหร่
80
หึ
80
เอาหลายก็บ่ลดบ่ เอาซ้ำกัน ใช้เมบ่นั่นน่ะ เอาบ่แม่นบ่โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> เอาเราว่าเรามีแต่ไปถามเมถามเมนะก็คิดว่าเราเป็นเม อ๋อลูกค้าคือกันเจ้าขอโทษเด้อฉันเด้อเรายังน้อยอยู่ว่าเราเป็นเมเนาะ โอ้ยพี่น้อง เนาะบ่
ไปโรงพยาบาลใด
บ้านไผใหม่นะจักบ่โอ้จักเฉยเนาะ
มาตรี
โต เพราะว่า
ไกลเติบมาไกลเติบแล้ว
มาแต่สวรรณเขต แต่เมื่อคืนนี่เอาไปมอบแล้วแนวกินแนวอยากนะ พวกมีพวกปลากระป๋องแต่กลับออกมาใหม่มาซื้อแนวอันนี้บัดนี้
เราได้แต่80
ได้แต่80
แม่น
โอ้ย
ขายปกติ90,000บาท
เว้ยจะว่ากินนี่80ก็ยาแล้วจะว่าตีงเจ้าเนาะเออโอ้ย
95เลยบัดนี้เท่าไหร่ นี่เป็นว่าคิดวิธี 160,000 ใช่ไหม
เอาก็ได้มาล่ะมา ไล่มึงดูฮะประมาณเท่าไหร่
ตัวใดตัวใด
อะไรตัวนี่ก็รุดนะบ่
รุดแล้ว
รุดแล้วถ้าปกติเห็นได้80 70นั่นว่า
โอ้
ไม่รุด
70นี่ยังบ่ไหวแล้ว70แต่ว่าอันนี้ก็จักสิได้ใดเนาะ
เต็มเลย
ฮะ
ผมนี่
รถเฮาได้เอาไปบ่ได้นะพี่น้อง
กลัวไม่ได้ยังว่าอะไร
เอาไปเอารถกันแป๊บนึงเลย โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเอานั่นลงมาก่อนวิรุธ
มีแต่ทำนี่สิ
ฮะ
มีแต่ทำนี่บ่
แม่นเดี๋ยว
ถ้ามีแต่ทำนี่
เอาลงมาก่อนสิบอกกู ฮะ เดี๋ยวมันบ่ได้เบิดใด บ่ได้เบิดบ่เบิดมันบ่เบิดเดี๋ยวเอาดีๆ
เอาสายขึ้นก่อนป่ะ
ตัวนี้เอานี้ได้
มาสัตว์มาก็ได้ ก็ว่าอยู่คนลงมาเบิดกันสินะ เบิดกัน เอามาก่อนเกิบคนไหนบ่กูยัดมา นะ เอามาก่อนน้ำนี่ไว้กินไม่ยาก มา สัมภาระ หลายก็ดอกก็ดี เพิ่นบ่เอาบ่ฮับขายนะบ่เกิดมือสอง โอ้ย มึงแน่ รถข่อยมันใส่บ่ได้แล้ว แม่น เอาออกมาแล้ว เอาตัวนั้นสอดไปก่อน ยัดเข้ารถ บ่แล้ว บ่แล้ว บ่ เอาเข้าคือเก่านะ ยัดเข้ารถ แล้วก็ยิกเข้า เอา
ได้บ่เบิ่ง เอาในนี่ติ
ได้ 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 ส่ำนั้นได้ ได้ ได้ บ่ ไป มันก็สิบ่ได้หลายอีก ใช้แบบเก่าหั่นแหละ โอ้โห แบบเก่าหั่น คือเก่าหั่น แล้วก็เลี้ยงกันเข้า ยัดกันเข้า โอเค
เบิดละขาด
ยัดเข้าเจนี่ก็ได้ นี่เจ โอเค เอาหุ้มมา ฮะ
อันนี้เขาเลย บ่ย่านฝน
อะไร
ผ้ามัน
ผ้าเฮ็ดได้ไง
นี่นะ
จำเลยเหรอ
มันจำบ่ได้ มันสุดแล้ว มันสุดแล้ว แม่ สุดแล้ว มันม่วน มันหยังหั่นแหละ เป็นหยัง มัดเอา
แต่เฮาบ่ได้กำมาคืน แต่ว่าอันนี้
บ่ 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 บ่
บ่ให้บ่เตียงเรียนก็ได้เพียง
ให้ลุงก็ได้
โอ้ มีเชือกมัดได้อยู่ ไว้บนเทิงๆ มันได้เบา
บ่ได้ดอก
ให้บ่เตียงเฮ็ดก็ได้เพียงล่ะ
ทางเนี่ย
มันบ่ได้เนี่ย
อัดเลยก่อนบ่ อัดก่อนบ่
ให้เราเรียนเบิ่งเรียน
ขามันเนี่ย
พอดี พอดีกระเทิน มาอัดขึ้นมา อัด มัด อัดขึ้นมาก็ได้มา เอาเชือก เอาเชือกก่อน
ที่บดอยู่
โอ้ย รถก็
สามเป่า นี่หนึ่งเป่า หนึ่งเป่า เอาเป่าเดียวเป่าสุดท้าย
โอ้ย สะหน่อยเนาะ รถนี่ก็ได้
เอาปืนหนึ่งมันใส่แคบแต่ว่ามีอะไร
เอาเสือมัดก็เซากัน
ใส่ในสุดมือ
เสือมัดเลยบ่
มัดเลย
เห็นหัวกองอยู่นี่เลย
โซ่เอาเห็ดมา มาเลย เดี๋ยว บ่ได้แน่นอนไงต้องเห็ดจับทุก มันแล้วมันขอด5,800,000
68เอา60ก็ได้
โอ้ลด 8,000 กีบอีกพี่น้องโอ้ยเนาะ เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12
ได้สินนี่ได้บ่ซื้อให้เขานู่นบ่
มีคนวนไว้
ตัวนี้ถือกลัวมัดหนึ่งมันมี10พื้นมีแต่210,000ราคาสูงค่าย่อยอัน250,000จักครอบครัว36บ่
เลย
ใหม่แต่ใหม่ว่าเนาะ
เสามันก็ยังบ่เหลือเสาบ้านก็ได้ เอ้ย ไม่คักไม่นี่5,800,000เกือบ6 ล้าน หมื่นบาท เนาะ ตัวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
2 โมง
2 โมงแหละ อันตรายอันตรายอันตราย ไป ไปเดินทางก่อนอยู่ดีมีเฮงเป็นจะคุยทุกคนพี่น้องเจอกันอยู่บ้านตะลุยเนาะบ๊ายบายไปอีกรอบนึง